สวัสดีครับ วันนี้มาดูกันนะครับ วันที่ 21 สิงหาคมครับ 2563 ลุงมานพทำอะไรบ้างอยู่บ้าน เมื่อวานนี้ไปเก็บผลไม้เก็บเห็ดมา วันนั้นก็ทำเห็ดเสร็จเรียบร้อย ลุงมานพก็นั่งดูธรรมสัญจร แต่เจ้าคุณจากสระบุรี <laughs> ท่านไปไลฟ์สดแล้วก็ดู และทำความสะอาดผลไม้นะฮะ บลูเบอร์รี่ที่เก็บมา อันนี้เก็บไว้กินเองนะฮะ เก็บไว้กินเองแล้วก็จะมีกล่อง เอามาใส่ไว้ ดูว่าตอนนี้เก็บไว้ได้เท่าไหร่ ที่เก็บมาเมื่อวาน ใส่ไว้สองแร็กเนี่ย แล้วก็ทำใส่กล่อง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  โอ้ บรรยากาศนอกบ้าน เนี่ย ใส่กล่องนี้ไว้ นี่ครับ อันนี้ไอศกรีม เวลาโหยๆ กิน เนี่ย อันนี้บลูเบอร์รี่นะฮะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า สี่ 20 21 ได้ 24 กล่องแล้ว Kaksikymmentä 4 rasiaa. Mustikoita. อันนั้นข้างล่างก็คือเป็น อันนี้คือราสเบอร์รี่นะ ที่เก็บจากหลังบ้าน ก้นโบ แดงก้นโบ ราสเบอร์รี่ Vadelma วัตถุนี่คือเก็บไว้กินเองนะฮะ อันนี้ก็คือเหมือนกันราสเบอร์รี่นะฮะ มีเหลืออยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก 14 กล่องราสเบอร์รี่ อันนี้คือไอศครีม เดี๋ยวจัดตู้ ลุงมานพจัดระบบบ้านใหม่ นี่พวกพริก ลูกสะใภ้ให้มา อันนี้คือเห็ดนะฮะ เก็บเห็ดไว้ ตู้นี้จะเป็นพวกอาหารสัตว์ เนื้อสัตว์ มีเนื้อกวาง เนื้อเก้ง อันนี้คือคลาวเบอร์รี่ ฮิลลา อันนี้เก็บไว้กินเองนะครับ ก็ลุงมานพไปเก็บเห็ดมาแล้วก็ลุงมานพกินไม่ได้หรอก ให้ป้านาตี้กินนะ ไว้กินเองนะครับ นี่จะได้มา 4 ลิตรครึ่ง คลาวเบอร์รี่ได้มา 4 ลิตรครึ่งนะ เก็บมาไว้ ขอโทษนะ เสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก ก็อยากให้เห็นว่าเราการเตรียมตัวกับชีวิตนะฮะ เราเตรียมอะไรไว้บ้าง อันนี้คลาวเบอร์รี่ คลาวเบอร์รี่ สีเหลืองๆ นะ ลูกเหลือง ฮิลลา ฮิลลา หรือว่าเรียกลักกะนะฮะ นี่ 4 ลิตรครึ่ง แล้วข้างล่างนู้นก็จะมีพวกสตรอเบอรี่นะฮะ มีพวกสตรอเบอรี่ อันนี้ก็เก็บไว้เป็นถุงๆ เนี่ย ชีวิตเราจะเตรียมเสบียงไว้กินยามฤดูหนาวนะครับ เนี่ยลุงนพก็ อันนี้ซื้อมาได้ 2 ปีแล้ว ดูฟิตตัวนี้ อันนี้เพิ่งซื้อมาปีนี้นะฮะ พอดีเก็บราสเบอร์รี่ได้บักแดงก้นโบ ขายไปได้ก็ซื้อตู้ฟรีซใหม่ มันก็มี ครับ นี่ก็คือการเตรียมตัว ทำเพื่ออะไรฮะ แบบที่เขาบอกพอเพียงชีวิตพอเพียง รู้จักหาของเก็บไว้กินเองนะครับ ไม่ใช่ขายเอาแต่เงินเอาแต่เงินนะ เราต้องมีของไว้กินเอง แล้วก็สิ่งที่จะหาก็คือ ลงทุนน้อยที่สุด ผลไม้ที่ปลูกเอง พริกที่ปลูกเอง ดูแลสวนหลังบ้านราสเบอร์รี่เราก็เก็บส่วนขายก็ขายแล้วก็เก็บไว้กินเองด้วย ไม่ใช่ขายหมดแล้วก็ใช้เงินหมดแล้วก็มาซื้อของกินนะบลูเบอร์รี่ก็ต้องเก็บไว้กินเอง แล้วก็เคลาด์เบอร์รี่เก็บไว้กินเองเดี๋ยวต่อไปก็คือ ควาเบอร์รี่หรือเรดเบอร์รี่ puolukka ก็ต้องเก็บอีกนะครับ อันนี้รถ อยู่นะปนัดพอดีคุณป้ามารับไป ทานอาหารเที่ยงก็เป็นเพื่อนคุณป้าแก คุณยายก็ไปอยู่บ้านพักคนชราแล้ว คุณป้าแกก็อยู่คนเดียวก็เหงา เกรงแกจะเป็นโรคซึมเศร้าก็พาไปกินอาหารเที่ยง แล้วก็ดื่มกาแฟกัน ลุงมานพไม่ไปนะฮะเพราะลุงมานพไม่ชอบ นั่งร้านอาหารร้านกาแฟอะไรไม่ชอบ อยู่บ้านมีกินก็กิน คือชีวิตทำยังไง ไม่ให้จน จ่ายออกให้น้อยที่สุด ไม่รวย แต่เราไม่ต้องการจนนะครับ วันนี้ให้ชมแค่นี้นะฮะ พบกันใหม่ โอกาสหน้าหรือเข้าป่าหรือจะทำอะไรต่อไปแล้วค่อยมาดูกันนะอันนี้คือให้ดูว่า เราเก็บของไว้กิน เหมือนกับพวก มดพวกปลวก มีอะไรที่เก็บ ไว้กินเองได้ เอามาใส่รังใส่ โพรงใส่รูไว้ พอยามฤดูที่มันไม่มีผลผลิตเราก็มีของกินนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมและติดตามครับ สวัสดีครับ จากลุงมานพปานาตี้คนเก็บเบอร์รี่ประเทศฟินแลนด์ครับ